สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ในเดือนกันยายนรอบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน สามสิบ กันยายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบ ของปี เพอแป๊บๆก็ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือ สาม เดือนสุดท้ายที่จะพยากรณ์กันในเดือนนี้แล้วนะครับ อ่ะ ปีนี้แล้วมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวงนะครับ เยอะมากๆ ผมเลยขอแบ่งเอาเป็น สอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกสามารถย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปที่แล้ว จะได้ดูครบถ้วนทั้ง หก ดวง เหลือ สาม ดวงสุดท้ายตามนี้ครับ เราควรจะดูดาวย้ายเนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามิถุนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมิถุนตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราเอาดาวประจำตัวไว้ทีหลังเนาะ เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวผมจะสับสนนะครับ อ่าเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกที่จะย้ายในเดือนตุลาคมรอบสองนี้นะครับ เข้าสู่ราศีตุลก็คือดาวอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด แปลว่า หนึ่งถึงสิบหก นะครับ ตุลาคมอยู่ในราศีกัน อ่าอาทิตย์อยู่ในราศีกันภพพันธุ ถือว่าดีสาชาพันธุ แต่เล็งกับดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรูจะเกิดสุริยคราสขึ้นในต้นเดือนตุลาคมเนี่ยครับ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ไม่รู้จะทำดีไหมคลิปสุริยคราสเนี่ย เพราะว่าเงียบๆแล้วก็เบื่อๆป่วยๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่รู้จะแบบยังไงดี ยังไม่ได้คิดเลย อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาระวังเรื่องของชื่อเสียงนะครับ เครดิตต่างๆแล้วกันเนาะ จะเสียหายได้นะครับ พอ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ย้ายมาในเรือนตุลนะครับ ราศีตุลภพปุตตะเนาะอาทิตย์เป็นนิจในเรือนตุลเนี่ยนะครับ หมายความว่าผิดแผกแตกต่างนะครับ อาทิตย์เนี่ยไกลโรคมากที่สุดในช่วงหนึ่งปี ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดตำแหน่งนี้ หรือเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้จะบ่งบอกถึงฤดูกาลได้ครับ ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ต้นหนาวนั่นเองนะครับ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปเนาะ ทีนี้อาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนสาชะ สาชะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้อง การเริ่มได้การติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับ พอมาอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าจะเจอเพื่อนใหม่ จะได้สังคมใหม่ๆ จะได้มีการเซ็นสัญญา จะมีการอะไรต่างๆที่ไปในทางที่ดีบวกๆ เพราะว่าปุตตะคือความ สมหวังเป็นลักษณะของความถูกใจใช่เลยอะไรประมาณนี้มันก็จะหมายถึงจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆที่เป็นมิตรนะครับอะไรประมาณนี้แต่อาทิตย์มันอ่อนด้อยก็จะหมายถึงอาจจะมี ข้อตำหนิบางอย่างนะครับเออที่ผิดแผกแตกต่างเช่นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติเอ่ออาจจะได้เพื่อนที่เป็น อะไรที่บางอย่างที่อาจจะมีความ บกพร่องไปบ้างในในจุดที่ควรจะเป็น อะไรแบบนี้คืออาจจะเหมือนต่างฐานะต่าง อะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับตัวเราอย่างต่างชาติอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ใช่เชื้อชาติเราอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือต่างถิ่นอะไรประมาณนี้ที่ไม่ได้ถิ่นเกิดเราอะไรประมาณนี้นะครับจะเน้นไปที่ต่างถิ่นมากกว่านะครับ ทีนี้ ประมาณนี้ดาวที่มีดวงเดียวหมายถึงว่ามีเจ้าเรือนเดียวก็จบแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเรามาต่อกันที่ดวงที่สองครับก็คือดาวอังคาร อังคารเนี่ยโคจรในราศีกรกฎสิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดหมายความว่าหนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมอยู่คุมลัคนาราศีเกิดนะครับและเอ่ออยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับแล้วก็ย้ายลงมาที่กรกฎสิบเก้าตุลาคมนะครับก็อยู่ประมาณเดือนครึ่งอยู่ที่ราศีกรกฎ ภพกระดุมพระหรือการเงินนั่นเองเนาะ อังคารดวงนี้มาจากราศีเมษครับภพลาภะ ลาภะกระดุมพระได้โชคลาภด้านการเงินแปลว่าใครจะเล่นหวยโดยเบอร์เนี่ยเล่นได้เลยครับแต่ว่าต้องดูก่อนนะพื้นดวงมีหรือเปล่า ถ้าพื้นดวงอ่ะเป็นคนที่มี บุญวาสนาในด้านนี้นะครับก็คือเรียกว่าเล่นหวยโดยเบอร์เนี่ยได้ก็มีเกณฑ์จะถูกอ่ะได้สาชาปุตตะก็คือตามจริงเนี่ยสังคม หรือเพื่อนนะครับจะเป็นคนนำ นำเขาเรียกอะไรเหมือนกับแบบชวนเล่นหรือเป็นลักษณะของการที่เออ มีโชคเขาเรียกอะไรไม่ถึงกับมีโชคหรืออาจจะแบบ เออเขาเรียกเกี่ยวพันกันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกเนี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคก็ได้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ ก็ถือว่ายังยังพอเล่นได้แต่ไม่ได้ดีมากเพราะอยู่ในตำแหน่งเบียนกันเหมือนกันนะเอออาทิตย์อังคารอยู่ในตำแหน่งเบียนระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าดีที่ดาวเสาร์ยังไม่ทำมุมที่ร้ายไม่งั้นอืมแย่แน่ๆนะครับอันนี้ถือว่าได้ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับแล้วดาวทั้งสามดวงอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ก็เลยทำให้เรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีแบบหกล้มการแบบเข่าเขียวอะไรประมาณนี้แต่ไม่ถึงกับรุนแรงนะครับ ก็ระมัดระวังกันไว้ ให้ดีด้วยสำหรับคนมิถุนเพราะคนมิถุนปากเปรียวว่องไวครับทำอะไรไวเนาะเป็นคนธาตุลมไงทำอะไรไวปากไวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังผิวไหวเหมือนสายลมก็คือ เพรียวบางนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อรูปร่างเฉียวๆหน่อยนะครับทีนี้ อังคารเนี่ยมาจากเรือนลาภ ลาภเป็นเงินถือว่าดีมากๆโกยเลยครับหนึ่ง เอ่อ หนึ่งเดือนครึ่งใช่หนึ่งเดือนครึ่งนะครับแต่อังคารเป็นนิดก็คือ เล่นน้อยอย่าเล่นเยอะนิดนิดแปลว่าไกลเหมือนกันนี่อาทิตย์อังคารเบียนกันและแถมยังอยู่ไกลโลกมากที่สุดทั้งสองดวงด้วยดังนั้นเนี่ยอาทิตย์อังคารให้ผลที่น้อยแต่ให้ แต่ก็ก็ยังดีกว่าไม่ให้แต่น้อยไงก็ดังนั้นเนี่ยเล่นน้อยๆ อย่ามักมากมักมากก็ไม่ได้มักน้อยถึงจะได้แต่ได้มันก็ได้ไม่ที่สุดก็เออช่างมันได้ก็ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเล่นไปแล้วไม่ถูกเนาะทีนี้อังคารยังมาจากเจริญอริเห็นไหมครับอริเนี่ยมาตลอดนะอังคารไปที่ไหนลาภไปที่ไหนอริไปที่นั่นคนมิถุนเนี่ยแปลว่า โชคลาภเนี่ยมักจะได้เป็นทุกขลาภนะครับเรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับได้มาก็รีบทำบุญซะนะครับหรือทำบุญก่อนที่ เอ่อ หมายถึงว่าก่อน หวยจะออกอะไรประมาณนี้ก็ไปทำบุญซะนะครับจะได้แก้เคล็ดแก้ดวงนะครับเพราะอริมันคืออุปสรรคปัญหาหรือความยุ่งยากนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็พอได้มาไปทำบุญก็คือหมายถึงว่ามีค่าใช้จ่ายมีมีสิ่งที่ต้องทำหรือก่อนที่จะไป เอ่อเขาเรียกว่าซื้อปุ๊บก็ไปทำบุญไว้ก่อนเลยก่อนที่ รางวัลจะออกอย่างเงี้ยครับก็จะได้เป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่าลืมนะเล่นน้อยๆความเสี่ยงมีนะครับอริเล็งวินาศเห็นไหมครับมันอาจจะถูกกินก็ได้นะครับหรืออาจจะแบบ ไม่คุ้มค่าอะไรประมาณนี้เพราะเกียรติเล็งมฤตยูเนี่ยพลิกผันกลับกลายไปโดยไม่คาดฝันก็หมายความว่าอย่าหวังมากจนเกินเหตุ เล่นแบบขำๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเดี๋ยวคือมีมีเกณฑ์แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องถูกทุกคนไงเข้าใจปะครับเรื่องพวกเนี้ยมัน มันจับมือใครดมไม่ได้อะเข้าใจปะ มันไม่ได้หมายถึงว่า คนทุกคนจะถูกกันหมดราศีมิถุนจะรวยคือผมไม่อยากใช้คำนั้นอะมันเป็นการหลอกลวงชาวบ้านไม่เอาไม่ชอบนะครับผมเป็นคนที่ จะบอกว่าเออไม่เก่งก็ได้ทายไม่ถูกก็ได้อะไรแบบเนี้ยมาลงที่ที่หมอดูมาลงที่ผมได้เลยแต่แต่ไม่เอาว่าแบบเออมีเกณฑ์ราศีมิถุนจะ ถูกหวยรวยเบอร์จับเงินสิบล้านอะไรเงี้ยไม่เอา พูดไปพวกเนี้ยคือคือพูดอะไรรับผิดชอบคำพูดด้วยคือแบบ เออ มัน มันเหมือนเป็นการให้ความหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นมันรู้สึกไม่ดีถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกไม่ดีถูกไหมครับเหมือนไม่มีเหมือนมีคนมาให้ความหวังเราแต่เราไม่ได้ในสิ่งที่ ที่คาดหวังไว้อะมันรู้สึกเฟลและเสียใจมากดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากทำแบบนั้นไม่อยากหลอกลวงใครไม่อยาก อยู่บนความเดือดร้อนของชาวบ้านคือแค่แค่ได้เงินจากชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยจากการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ต้องทำเพื่อเป็นอาชีพแต่เราทำด้วยความสุจริตธรรมแต่ถ้าจะให้พูดอวยพูดแล้วแบบ ให้คนดูเยอะๆให้คนมาดูกับเราแล้วเราได้แต่คนอื่นเสีย ไม่เอานะครับมันรู้สึกว่ามันอยู่บนความทุกข์ความร้อนของชาวบ้านอย่างน้อยผมให้การปรึกษาเนี่ยผมยังให้อะไรพวกคุณไปบ้างถูกไหมครับมันก็ยังเป็นไอเดียเป็นแนวทางให้คุณไปตัดสินใจได้ เออหรือปรึกษาหาทางแก้ให้อันเนี้ยมันยังมีการวินวินแลกกันได้ถูกป่ะครับแต่ถ้าผมพูดให้เอาใจพูดเพื่อให้พวกคุณสบายใจแต่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะไม่เอาครับอืมอันนี้เราขอเอาจรรยาบรรณไว้ด้วยนะครับ คือ เอาเอาจรรยาบรรณมาเป็นที่ตั้งนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ดาวดวงที่สามก็คือดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ด พุธออกจากราศีตุลเนี่ยมาอยู่ในเรือนพิจิกภพอริเนาะ พุธเนี่ยนะครับตกอริระวังเรื่องของคำพูดนะครับตัวเองยังมีปัญหา เห็นไหมตนุอริตนุอริคือสร้างปัญหาขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรอยู่ผิดทิศผิดทางผิดที่ผิดจังหวะผิดเวลาก็เลยเกิดความยุ่งยากตีแปลว่าความยุ่งยากก่อนอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความเอาไว้ทีหลังเอาความยุ่งยากก่อนอย่างน้อยคุณต้องเกิดความยุ่งยาก และบางคนไม่ได้เกิดเรื่องราวต่างๆแต่แค่มีความยุ่งยากก็เลยแปลว่าความยุ่งยากไว้ก่อนนอกนั้นคือแล้วแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเช่น ความเจ็บป่วยความหนี้สินความคดีความอะไรต่างๆมันจะมาทีหลัง หลังจากความยุ่งยากเกิดก่อนเข้าใจไหมครับมันจะเป็นสเต็ปเนาะทีนี้ดาวพุธยังมาจากเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับก็คือราศีกัน พันธุอริมีปัญหากับทางบ้านมีปัญหากับครอบครัวมีปัญหากับอสังหาแปลว่าเอกสารเนี่ยดูดีๆ จะเซ็นอะไรเนี่ยไม่งั้นเกิดปัญหาแน่ๆนะครับ เอ่อแล้วมันเล็งวินาศคือเกิดเหตุไม่คาดฝันด้วยนะครับมันแบบอยู่ดีก็มีอะไรเข้ามาแทรกทำให้เกิดปัญหาขึ้นหรือเกิดความยุ่งยากขึ้นดังนั้นเนี่ย แค่ยุ่งยากยังดีเพราะอย่างน้อยยังแก้ได้แต่ถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมาเนี่ยโอ้บางทีแก้ยากนะปัญหาบางปัญหาใหญ่บางปัญหามันเล็กก็แล้วแต่ว่าจะเจออะไรโชคโชคดีก็ปัญหาเล็กถ้าโชคร้ายก็ปัญหาใหญ่นะครับ ปัญหาระวังมาจากเรื่องที่ไม่คาดคิดเพราะว่าวินาศ วินาศคือความลับคือความแบบไม่ชัดเจน เอ่อสิ่งที่เราตกหล่นรายละเอียดไปดังนั้นเรียนรู้ครับเรียนรู้กับ ปัญหาพระหัสบดีในเรือนวินาศเนี่ยมันสอนให้คุณรู้ไว้ว่า สิ่งใดก็ตามถ้ามันมาถึงจุดจบแล้วคุณก็ต้องปล่อยวาง คือคนมิถุนเนี่ยมันจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการแบบพลิกผันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในชีวิตในช่วงดาวมฤตยูเข้ามาเนาะแล้วดาวพฤหัสบดีก็มาทับอีกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องงานกับเรื่องคู่ครองนะครับก็ปล่อยปล่อยไปเพราะว่า มันคงหมดเวลาหมดอายุแล้วครับความรักหมดอายุแล้ว การงานหมดอายุแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน คุณรู้ไหมว่ามันมีอายุด้วยนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้า คืออาจารย์ผมยังเป็นคนบอกเลยว่างานของเราอ่ะ มันหมดอายุแล้วมันต้องเปลี่ยนใหม่ ผมก็ งงเลยว่าเอ้างานมีหมดอายุด้วยเหรอแต่มันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าคนเราไม่ใช่ทำงานเดิม เดียวตลอดชีวิตถูกป่ะครับไม่ใช่ว่าฉันจบมาจะทำงานเนี้ยแล้วก็จะก็อยู่ยาวไปถึงเกษียณเลย มันไม่ใช่ไง แต่ว่าเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางเนี่ยตลอดอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอะไรได้ไม่ทนไม่นานเลยเพราะว่ามันมีดาวร้ายมาอยู่ ดาวร้ายอยู่ในเรือนการงานเนี่ยครับมันมาเป็นคู่ศัตรูด้วยแล้วก็มาจากเรือนอริมรณวินาศด้วยดังนั้นเนี่ยงานผมก็เลยเกี่ยวข้องกับเรื่องเสียๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆถ้าเป็นเรื่องด้านดีมักจะไม่ค่อย อยู่ทนอยู่นานนะครับก็ต้องเปลี่ยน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 ปั๊บปั๊บก็เปลี่ยนอันนี้อยู่นานที่สุดแล้วคือห้าปีครึ่งจะหกปีแล้วครับเนี่ยปลายปีนี้ก็หกปีแล้วดังนั้นเนี่ย เออผมยังไม่เคยคาดคิดเลยว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้แล้วผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันคือก็ทำไปเรื่อยๆเอาทำเพื่อเอาตัวเองรอดชีวิตรอดไปวันๆก็ทำไปตอนแรกอะแต่มันมาถึงตรงจุดนี้ได้อะก็คือเออมากที่สุดในชีวิตละคือว่าโอเคถือว่า ขอบคุณละว่าแบบเออเราได้กำคือจะว่ากำไรไหมก็ไม่ใช่หรอกแต่หมายถึงว่าเอาละว่าอยู่นานที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในชีวิตก็แล้วกันก็ประมาณนั้นแต่ช่วงนี้ก็เริ่ม drop ๆลงไปเยอะนะครับก็ ไม่ไม่แปลกเพราะว่าโควิดมาแล้วแบบคนผุดเป็นดอกเห็ดนะเนาะตอนแรกๆอ่ะเราทำช่วงแรกๆแบบไม่ค่อยมีคู่แข่งแต่พอมีคู่แข่งเนี่ยมันก็มีคนแบบ มีทางเลือกเยอะแยะไงเออนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนดูเนี่ยเป็นหมื่น หมื่นครั้งต่อคลิปนะครับคลิปนึงเนี่ยเป็นหมื่นๆเลยนะมันจะมีคลิปเก่าๆอยู่นะครับเออแต่ว่าบางทีผมปิดไว้นะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการอัปเดตใหม่ๆคลิปมันจะเยอะเกินไปมันจะดูวุ่นวายสับสนผมก็เลยปิดไว้ไว้บ้างในช่วงแรกๆอ่ะผมจะปิดไว้บ้าง ก็จะพยายามไปอัปเดตปิดอันเก่าไปเรื่อยๆแบบ เอ่อไม่ได้ลบแต่ปิดไว้นะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวคนหาไม่เจอนะอะไรประมาณนี้ก็ จะค่อยๆทยอยปิด ปีเก่าๆเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอปีใหม่ปุ๊บก็ไปปิดอันเก่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะเผื่อไว้ประมาณปีสองปีอะไรประมาณนี้ครับเพื่อให้คนได้ได้เห็นไว้บ้างอะไรประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อนี่แหละก็คือจะมีเกณฑ์การย้ายงานตกงานเปลี่ยนงานมีการ คู่ครองอ่ะถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องไปแต่ถ้ามันใช่มันก็อยู่นะครับจำไว้นะครับของที่เป็นของของเรายังไงก็เป็นของของเราของที่ไม่ใช่ของเราต่อให้เรากระเสือกกระสนแทบตาย มันก็ไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ได้มานะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องต้องคิดต้องวิเขาเรียกตระหนักในจุดนี้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันหมดเวลาพอดียังไงก็สู้ๆครับมีทั้งข้อดีข้อเสียในทุกเดือนนั่นแหละนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ